สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ
เอา มาพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมหลานคือเก่าครับ มา เมนูอย่าปากครับ <coughs> มีเทิงต่อนเต๋า มีเทิงต่อนแบบจังซี่พี่น้อง เอา ปกมาจักหน่อยพี้ คันแทนาพี่น้อง เป็นตอนซ้อน เบิ่งคันแทนาพี้ หั่นมาแบบนี้โลดพี่น้อง อันใหญ่ๆ มา ผักกับผักแกล้มกับผักอีเลิศนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ผักอีเลิศจากสวนครับ กับผักกรอบ หลานเอาทางพุ้น กับบักพริกหน่วย บักพริกหน่วยเนี่ย กระเทียมกลีบครับพี่น้อง เอามาแกล้มนำกับแจ่ว โอ้ เอาซ้อนมาให้ลุงแหน่ เออ เอาตัวนั้นก็ได้ ตัวตักแล้วนะ เออ เอา เบิ่งแจ่วพี่น้อง อั่วตั่วแขน ผู้ละถ้วยไปโลดพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา ขมอ่ำหล่ำแซ่บๆ นำบ่าวท้าว อยู่นาพ่อเฒ่าคือเก่า
ครับ
มา เอา ลุยเลยลูก
ครับ
จัดติบข้าวไว้เทิงลุ่มพี้ล่ะพี่น้อง บ่าวท้าวได้ติบใหญ่ <laughs> ติบน้อยมาคือเก่า มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา คำแรกแหกหมาน
ครับ
พร้อมกัน <laughs> เอา อ้าว ฟังเสียงรถไถไปพร้อมพี่น้อง ว่ามาทางนี้บ่ได้ตั้งตัวแล้ว เพิ่นก็แง่นๆๆ ขึ้นคือกันรถไถ โอ้ เนื้อคือนุ่มนะ เจ้าคือหันใจแฮงเนี่ย บังไว้พี่น้องเด้อ ลองกัดเบิ่งดูพริกหน่วย สิแซ่บบ่
เผ็ดแล้วลุง เผ็ดครับ
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดครับ
ช่วงนี้หน้าไฮ่หน้านาธรรมดาพี่น้อง เพิ่นก็ไถไฮ่ไถนาธรรมดา ให้หลานไปเก็บบักพริกให้ได้หน่วยอ่อนพี่น้องเอ้ย
จั่งหน่วยใหญ่ก็มีอยู่ลุง อันนี้บ่เหนียวเลยเด้ลุง บ่เหนียวเลย
บ่เหนียวบ่ครับ
ครับ
พอดีแม่นบ่
ครับ
โอ้ย พาหลานนั่งตากแดดตั๊วนี้ หว่างหั้นคือยังครึ้ม ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะแล้วก็แดดบ่บัดนี้ ใส่ต่อนเต๋าไปเลยพี่น้อง เอาไปเป็นผืนโลด หลานห่อแล้ว ห่อตับแล้ว <laughs> ว่ามันนั่งอยู่ฮ่มเด้เดี๋ยวนี้ คือยังตั้งฮ่ม แดดซ้ำบัดนี้ เอ้า แดดก็แดดทนตั๊ว คือใส่แคปชั่นไว้เลย เมื่อฟ้าฝนไม่เป็นใจบ่ <laughs> แดดหั่นตั๊ว ฟ้าฝนบ่เป็นใจ คันแทนามัน
ยำง่ายบ่ลุง
ยำง่ายพอดี หลานมักคันแทนา โอ้ ต่อนนี้มันขนาด
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
เอา ฮ้อนเอาหลาย กินจับสองมือลูกก็ได้ลูก กินลุย ลูกชายยังบ่ทันกล้ามานำอยู่พี่น้อง นั่งหน้ากล้องได้แต่ยิ้มมุ่ยๆ ลองมึงล่ะ บ่ได้ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำก่อนบ่ เพิ่นเซาไถเนาะ บอกว่า โอ้ โอ้ ขึ้นกินข้าวก่อนเนาะ กินกับหยัง กับจุเว้ย <laughs> ฟ้าวครับว่าซั่นบ่จัก พอดีเนาะ เนื้อออกหลายเด้อพี่น้อง หั่นแบบเต๋าแน่ แบบบางแน่ สดๆ เลย ทำไมมันคือกรอบเลย
เดี๋ยวตอนนี้
โอ้ เอาพริกมาให้ลุงบัดนี้ คักบ่
อะไรนี่
ออนซอนครับ คือปลาทูน่า
สีเนื้อเพิ่น
เอา เอา สู้ๆ เฮา โอ้ แต่ว่าจะอยาก ลุงก็พาจัดโลดเด้นี่ ก็ค่อยๆ เบิ่งเอาตัวนี้ นี่ครับ เอ้ย เอาพริกหน่วยกับกระเทียมมัน เอา สองมือเลย
สองมือสองต่อน
แม่น พันใส่โลด เอามันเบิดเลย
ครับ
หลานก็มักเกินนั่น เครื่องใน มันเป็น เขาเอิ้นว่าวิถีการกินเนาะพี่น้องเนาะ สองมือเลยเหรอ เอาขึ้นมา ใส่บ่วงซดเอาก็ได้ดอก จั่งคัก ขึ้นใส่บ่วง ซดปั๊บโลด ปกไว้บาดนี้ เป็นหยังคือต้องปกพี่น้อง เห็นชัดบ่ได้ตั๊ว <laughs> งงคือกันอยู่ บ่าวท้าวหั่นบางๆ คักหลาย เนื้อก็พอเนาะ
ครับ
ถ้าเฮ็ดสุกบ่เป็นตากินเด้ มันเหนียว แบบเตานี่ครับ กระเทียมกลีบหน่อย พอดี เอาออกเถอะลูก เอา
ยังติด
ติดอีก ส่วนสาวสีเพิ่นมากินแบบจุดิบๆ เพิ่นก็บ่กินนำ เอา ซอยกันเฮา บ่ได้ซดเด้อพี่น้อง คันซดสิส่ำใด เอา
เริ่มอิ่มแล้วเด้ลุง
พอดีเบิด เฮียมา เด้นะ
โอ้
เอา ไว้กันพอดี
ลุงเอาเนื้อติ กินเนื้อล่ะ
เอา หลานเดียว 30 กีบ <laughs> ปันกันละพี่น้อง เผ็ดบ่
บ่ครับ
เนื้อก็พลอยนุ่มดี ทิชชู่มาเช็ดแหน่ลูก แซ่บคัก แดดก็ออกมาคักแล้วบัดนี้ เอาอยู่บ่น้ำ
บ่
แปนเอือดเติดแจ้งจ่างป่างคักทางหลังบัดนี้ แดดส่องมา เอ้า ฮิมป่านาพ่อเฒ่านะครับ แซ่บๆ ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนนะครับ หลานว่าอยากกินจุว่าซั่น ออกคลิปนำลุงดูๆ ตั๊ว สองสามมื้อมานี่ เอ้า กะฝากพี่ต้อนน้องนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะ เห็นบ่าวท้าวกิน จัดคือบ่าวท้าวก่อนหน้าว่าซั่น จัดโลดเด้อพี่น้องเด้อ จัดโลดแนวใดเฮากินได้ตอนนี้ ซ้ำมีแข้วเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ฟ้าวกินโลดบักน้อยแล้วว่า ใหญ่อันเฒ่ามาแล้วมันสิโอ้อาวแล้วว่า เพราะว่าหยัง เฒ่ามาแล้ว อยากกิน อยากเป็นอยากครับ แต่ว่าหย่ำบ่ได้ลาวว่า แข้วบ่มี แข้วมันโยกมันคลอนเบิดแหละ เอ้า ตอนมีแข้ว ตอนพวมกินแซ่บกินได้ลาวว่ากินโลดลาวว่า เดี๋ยวสิโอ้เอาคือเฮาลาวว่า แม่นความลาวอีหลีล่ะพี่น้อง บ่าวท้าวขนาดว่า ยังสิว่าหนุ่มว่าแน่นเนาะ <laughs> นี่แข้ว เจ็บแข้วนี่ กินข้าวบ่แซ่บก็แม่นความลาวอีหลีพี่น้อง หย่ำไปถืกจักหน่อยก็น้ำตาไหลยาวๆ ออก ปวดแข้วนี่คือ มันเป็นอิหยังที่ทรมานอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> เอา ว่ากันไป ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ